สวัสดีช่วงเที่ยงๆครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทตนะเกษตรทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวนะครับจังหวัดชัยภูมิ สำหรับเที่ยงมื้อนี้นะครับกะ ฟันหัวมันใส่ถุงปุ๋ยแล้วนะครับ ฟันใส่ถุงปุ๋ยเสร็จแล้ว ก็เหลืออยู่ประมาณ สามสี่ แถวที่ยังบ่เลี้ยวนะครับแล้วก็ฟังทำพุ่นเนาะ อันนี้จะฟันแปดเก้าขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเบื้องแล้วนาทีฟันได้เต็มรถแล้วนะครับเต็มรถแล้วตอนบ่ายรถก็ที่มายกให้นะครับมายกให้ฟันใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้นะครับเดี๋ยวพาย่างไปเบื้องแต่ละกองนะครับแต่ละกองเลย นี่ขนาดหัวกันที่ประมาณนี้นะครับ ขนาดของหัวอันนี้พันแปดเก้าเด้อครับ นี่ ขนาดของหัวมันเนาะครับ เดี๋ยวที่มาเบิ้งว่า มันเน่าขนาดใดนะครับ แต่ละกองเนาะเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วก็ที่เน่าประมาณนี้แหละนะครับที่ ตัดหัวแยกออกมานะครับซุ้มที่เน่าเนาะพวกที่มันเน่า ก็สิประมาณนี้ครับ ก็มีแต่ หัวใหญ่ๆแหละครับที่มันเน่าออกเนาะแล้วก็ช่วงปลายเนี่ยเป็นบางบางหัวเนาะ อันนี้นับได้เฉพาะอันที่เห็นซากนะครับอันที่เน่าไปจนบ่บ่ บ่เห็นหัวหรือว่าเละไปแล้วก็มีนะครับ นี่ก็คือเดี๋ยวเอาหาแนวมาวัดขนาดหัวให้เบิ้งนะครับ ขนาดของหัวมันนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ขนาดของหัวมันก็ซ้ำขวดสปอนเซอร์ที่เป็นขวดพลาสติกนะครับ เบิ้งเลย นี่ครับประมาณนี้ ก็มีหน่อยแน่ใหญ่แน่กับปนๆกันไปเนาะครับ แล้วก็ส่วนมากก็ ที่น้อยแหละครับเพราะว่ามันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ฉีดทางใบอย่างเดียวนะครับอาศัยฉีดทางใบ ฟันเสร็จแล้วก็มาถ่ายไปเรื่อยๆครับถ่ายหลายๆคลิปลงหลายๆแบบเนาะครับ เนี่ยอย่างเช่นเงานี่ เบิ้งครับ เนี่ย เดี๋ยวหัวดีอยู่หัวเดียวหัวน้อยๆนะครับพี่น้องอันนั้นก็เน่าเบิด อย่าเบิดเงา นี่ที่ฟันมาเป็นทิวเนี่ยครับฟันมาเป็นทิวนี่ เอาช่วงนี้ขึ้นไปก่อน เพราะว่าฟังรอบนอกพุ่น พอท่านได้ฟันเนาะครับเพราะว่ามื้อนี้คนงานบ่มาเพราะว่าฝนตกแต่เช้าเนาะครับมื้อนี้ ฝนตกแห้งครับอยู่นี่ แล้ววันนี้คนงานเพิ่นก็เลยบ่มา ก็เลยต้องมาฟันเองก็มีพ่อผมแม่ผมแล้วก็ เมียเมียผมเนาะครับก็ฟันอยู่สี่คนมื้อนี้ น้องซ้ายก็ เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะครับอยู่ศูนย์ เลยบ่ได้มาซอยนะครับน่าจะมาช่วงบ่ายๆครับถ้าเขามาทันเนาะ น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆวานนี้มันเห็นหัวมันบ่ชัดเจนปานใดเนาะครับเพราะว่าดินมันเกาะเต็มเนาะมันนี่ฝนมันตกใส่ให้ สงเห็นหัวมันเนี่ย เดี๋ยวมาถ่ายอีกรอบเบิ้งหน่อยครับอันที่มันเสีย หัวมันที่เน่าเสียเนี่ยพี่น้องเบิ้งนะครับ นี่จะหัวใหญ่นะครับเบิ้ง หัวใหญ่ๆเลย เป็นตาเสียดายเนาะครับเนี่ยเป็นตาเสียดาย อันนี้ก็พักเที่ยงเนาะครับเตรียมกินข้าวกินน้ำแล้วก็ ล้อรถมายกนะครับคนฟันกับฟันไปยกสองคนเนาะครับ เดี๋ยวถ้าได้ บินมาแล้วก็เดี๋ยวที่มาถ่ายให้เบิ้งนะครับว่า มันที่ได้เปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่เนาะครับสำหรับแปดเก้าดินทรายแปลงนี้อายุสิบเดือนนะ แล้วก็ พวกเกี่ยวกับราคาเนาะครับที่ได้ราคาจังใดได้จากบาทได้จากตันนะครับสำหรับเที่ยวแรกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับขอบคุณหลายๆครับ